พุทธวจนะ ภิกษุทั้งหลาย ก็ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิด การกำเนิด การก้าวลง สู่คลัน การบังเกิด การบังเกิดโดยยิ่ง ความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ ได้ซึ่ง อายตนะทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย เหล่านั้นๆภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ย่อมมีเพราะ ความก่อขึ้น พร้อมแห่งภพ ความดับ ไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมมีเพราะความดับ ไม่เหลือแห่งภพ มรรค อันประกอบด้วย องค์แปด อันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทา ให้ถึงซึ่งความดับ ไม่เหลือแห่งชาติ ได้แก่ สิ่งเหล่านี้ คือความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ และความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ย่อมมารู้ ทั่วถึงซึ่ง ชาติ ว่าเป็นอย่างนี้นี้ มารู้ทั่วถึง ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ว่าเป็นอย่างนี้นี้ มารู้ทั่วถึง ซึ่งความดับ ไม่เหลือแห่งชาติ ว่าเป็นอย่างนี้นี้ มารู้ทั่วถึง ซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับ ไม่เหลือแห่งชาติ ว่าเป็นอย่างนี้นี้ ในการใด ในการนั้น ความรู้นี้ ของอริยสาวกนั้น ชื่อว่า ญาณในธรรม ธรรมญาณ ด้วยธรรมนี้ อันอริยสาวกนั้น เห็นแล้ว รู้แล้ว บรรลุแล้ว ยังลงแล้ว และเป็นธรรมอันใช้ได้ ไม่จำกัด การ อริยสาวกนั้น ย่อมนำความรู้นั้น ไปสู่นัยยะ อันเป็นอดีตและอนาคต ต่อไปอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด เหล่าหนึ่ง ในการ ยืดยาวนาน ฝ่ายอดีต ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว ซึ่งชาติ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว ซึ่งความดับ ไม่เหลือแห่งชาติ ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว ซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึง ความดับ ไม่เหลือแห่งชาติ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ทุกท่าน ก็ได้รู้ อย่างยิ่งแล้ว เหมือนอย่างที่เราเอง ได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ถึงแม้สมณะ หรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักรู้อย่างยิ่ง ซึ่งชาติ จักรู้อย่างยิ่ง ซึ่งเหตุ ให้เกิดขึ้นแห่งชาติ จักรู้อย่างยิ่ง ซึ่งความดับ ไม่เหลือแห่งชาติ จักรู้อย่างยิ่ง ซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับ ไม่เหลือแห่งชาติก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ทุกท่าน ก็จักรู้อย่างยิ่ง เหมือนอย่างที่เราเองได้รู้ อย่างยิ่งแล้ว ในบัดนี้ดังนี้ ความรู้นี้ของอริยสาวกนั้น ชื่อว่า ญาณในการรู้ตาม อันวยญาณ ภิกษุทั้งหลาย ญาณทั้งสอง คือ ธรรมญาณ และอันวยญาณเหล่านี้ ของอริยสาวก เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใส ในการใด ภิกษุทั้งหลาย ในการนั้น เราเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้ว ด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้ว ด้วยศาสนะ ดังนี้บ้าง ผู้มาถึง พระสัทธธรรมนี้แล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ ซึ่งพระสัทธธรรมนี้ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้ว ด้วยญาณ อันเป็น เสขะดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้ว ด้วยวิชา อันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลสดังนี้บ้าง ยืนอยู่ จรดประตูอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ภพ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ อุปทาน เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ เวทนาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ ผัสสะ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ สรายตนะ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ นามรูป เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ วิญญาณ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็สังขาร ทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลาย สามอย่างเหล่านี้ คือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า สังขารทั้งหลาย ความก่อขึ้นพร้อมแห่ง สังขารย่อมมี เพราะความก่อขึ้น พร้อมแห่ง อวิชชา ความดับ ไม่เหลือแห่งสังขาร ย่อมมี เพราะความดับ ไม่เหลือ แห่งอวิชชา มรรคอันประกอบด้วย องค์แปด อันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึง ซึ่งความดับ ไม่เหลือ แห่งสังขาร ได้แก่ สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึก ชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ย่อมมารู้ ทั่วถึง ซึ่งสังขารทั้งหลาย ว่าเป็นอย่างนี้นี้ มารู้ทั่วถึง ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้น แห่งสังขาร ว่าเป็นอย่างนี้ นี้ มารู้ทั่วถึง ซึ่งความดับ ไม่เหลือแห่งสังขาร ว่าเป็นอย่างนี้ นี้ มารู้ทั่วถึง ซึ่งข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับ ไม่เหลือแห่งสังขาร ว่าเป็นอย่างนี้นี้ ในการใด ในการนั้น ความรู้นี้ ของอริยสาวกนั้น ชื่อว่า ญาณในธรรม ธรรมญาณ